JSV, JSV, is a wonderful world. JSV, JSV, on a colorful day.
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกันกับครูแนทในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เรื่องการป้องกันอันตรายที่บ้านและโรงเรียนค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปที่หน้า 142 เลยค่ะ สำหรับหัวข้อแรกนะคะที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นั่นก็คืออันตรายภายในบ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ว่าสิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายภายในบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านนะคะ เราต้องใช้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆหลายชนิดเลย ซึ่งของเครื่องใช้เหล่านั้น นอกจากจะช่วยให้เรานะคะใช้ชีวิตในบ้านได้อย่างสะดวกสบายแล้ว บางครั้งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อคนในบ้านได้ ถ้าหากใช้ไม่ถูกวิธีนะคะ เช่นในรูปภาพนะคะ นักเรียนดูนะคะ ดูในหนังสือหน้า 143 เลยนะคะ ในรูปภาพแรกเด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรคะเด็กๆ เด็กผู้หญิงนะคะกำลัง ใช้มือนะคะหยิบปลั๊กไฟเพื่อที่จะเสียบปลั๊ก อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะคะ เด็กๆไม่ควรทำด้วยตนเองนะคะ ส่วนรูปภาพที่2นะคะ เด็กผู้ชายกำลังใช้เก้าอี้นะคะ วางแล้วก็ยืนเพื่อปีนหยิบสิ่งของบนหลังตู้นะคะ อันนี้ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้ถ้าหากนักเรียนหงายหลังหรือตกเก้าอี้มานะคะ ส่วนภาพที่3นะคะ เป็นเด็กผู้หญิงกำลัง ล้างจาน แต่ถ้าเกิดจานแตกก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุทำให้เราบาดเจ็บได้นะคะ ส่วนภาพสุดท้ายค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้นะคะกำลังทำความสะอาดอยู่ นะคะ โดยการใช้ไม้ขนไก่เนี่ย ปัดฝุ่นตรงโต๊ะนะคะ โดยการหยิบแจกันออก เพื่อที่อะไรคะนักเรียน เพื่อที่จะไม่ให้ไม้ขนไก่นะคะ ปัดฝุ่นไปโดนแจกัน เผื่อถ้าแจกันตกแตกนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะ นะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 144 นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่าสิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายภายในบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายภายในบ้านเนี่ย มีดังนี้นะคะ นักเรียนดู ข้อ1นะคะ อันตรายจากไฟนะคะ ข้อที่2 อันตรายจากไฟฟ้านะคะ ส่วนข้อที่ 3 อันตรายจากการที่โจรหรือขโมยขึ้นบ้าน ข้อที่ 4 อันตรายจากอุบัติเหตุ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณแนทจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้นะคะ ทั้ง 4 หัวข้อนี้นะคะ แล้วก็เรียนรู้วิธีการป้องกันอันตรายจาก 4 หัวข้อนี้ด้วยค่ะ เรามาเรียนรู้หัวข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คืออันตรายจากไฟค่ะ อันตรายจากไฟนะคะ ก่อให้เกิดอันตรายและความเสียหายอย่างร้ายแรงเลยนะคะ เช่น ถ้าเกิดไฟไหม้เนี่ย อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทำให้ทรัพย์สินและบ้านเรือนเสียหายได้ค่ะ การป้องกันอันตรายจากไฟนะคะ เด็กๆก็ควรปฏิบัติตามดังนี้นะคะ ข้อ 1 ถ้าจุดไม้ขีดไฟแล้วนะคะ ก็ต้องดับให้สนิทก่อนทิ้งก้านไม้ขีดไฟ และต้องเก็บกล่องไม้ขีดไฟไว้ให้ห่างจากเตาไฟค่ะ 2 ห้ามจุดเทียนไขหรือตะเกียงทิ้งไว้เมื่อไม่มีคนอยู่บ้าน หรือเมื่อเข้านอนก็ต้องดับให้เรียบร้อย ข้อ 3 หลังจากใช้เตาแก๊สนะคะ ก็ต้องปิดเตาและหัวแก๊สให้สนิท ถ้าใช้เตาถ่านก็ต้องดับไฟให้สนิทเพื่อป้องกันการเกิดไฟไหม้ค่ะ ข้อ 4 นะคะ ไม่จุดไฟหรือก่อกองไฟเล่น และไม่เผาขยะภายในบริเวณบ้านค่ะ ข้อ 5 เก็บสิ่งของที่ติดไฟง่าย เช่น กระดาษหรือผ้าให้ห่างจากเตาไฟหรือบริเวณที่จุดไฟนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่ามลพิษเนี่ยจากการเผาขยะเนี่ยส่งผลให้สุขภาพนะคะของผู้ที่อาศัยอยู่บ้านเรือนนั้นนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆนะคะ เช่น การก่อให้เกิดโรคความเสี่ยงของโรคหัวใจนะคะ โรคระบบทางเดินหายใจ เช่น หอบหืดนะคะ โรคภูมิแพ้ ปวดศีรษะ แล้วก็สามารถทำลายระบบประสาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไตและก็ปอดไปด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ การเผาบรรจุภัณฑ์ เช่น โฟมนะคะ หรือพลาสติกนะคะ ก็จะทำให้เกิดการสะสมของสารพิษนะคะ เพราะว่าสารพิษนั้นน่ะจะเกิดจากการเผาไหม้ แล้วก็สามารถเข้าสู่ผิวหนัง และก็ปอดนะคะ สามารถทำลายระบบประสาทของเราได้ด้วยนะคะ ซึ่งอันตรายมากๆเลยนะคะ การเผาขยะนะคะ เด็กๆนะคะก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ หรือว่าห้ามไปเข้าใกล้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ส่งผลแค่เราเนาะ แต่ว่าสามารถส่งผลต่อคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเรานะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาเรียนรู้หัวข้อที่2กันนะคะ นั่นก็คืออันตรายจากไฟฟ้าค่ะ เขาบอกว่าไฟฟ้านะคะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนะคะ แต่ก็อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ หากมีความสามารถหรือใช้ไม่ถูกต้องนะคะ การป้องกันอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้านะคะ เด็กๆก็สามารถปฏิบัติได้ด้วยวิธีดังนี้นะคะ ข้อ1 ปิดสวิตช์ไฟฟ้า แล้วก็ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ข้อ2 ห้ามทดลองต่อไฟฟ้าเล่นนะคะ หรือซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยตนเองนะคะ ข้อนี้เด็กๆไม่สามารถทำด้วยตนเองได้นะคะ ต้องเป็นหน้าที่ของใครคะ ผู้ปกครองนั่นเองค่ะ ส่วนข้อ3 เมื่อพบเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ หรือสายไฟฟ้าที่ชำรุดเสียหาย ก็ต้องแจ้งให้ผู้ใหญ่ในบ้านทราบ เพื่อทำการซ่อมแซม เด็กๆห้ามทดลองซ่อมแซมด้วยตนเองเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอาจทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ ข้อ4 ถ้าร่างกายหรือมือเปียกน้ำหรือเปียกชื้น ห้ามหยิบจับหรือแตะต้องสวิตช์ไฟนะคะ หรือก็ปลั๊กไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กำลังเปิดใช้งานอยู่นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ถูกไฟดูดได้ หัวข้อต่อมาค่ะ อันตรายจากการที่โจรหรือขโมยขึ้นบ้านนะคะ การที่โจรหรือขโมยเข้ามาขโมยสิ่งของในบ้านนั้นนะคะ ก็จะทำให้เกิดการสูญเสียทรัพย์สินที่มีค่า และอาจถูกโจรหรือขโมยทำร้าย ทำให้ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยนะคะ การป้องกันอันตรายจากการที่โจรหรือขโมยขึ้นบ้านนั้นนะคะ มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ 1 ไม่ต้อนรับคนแปลกหน้า หรือคนที่ไม่รู้จักเข้ามาในบ้านนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นอาจจะมีข้ออ้างอย่างไร ข้อ 2 ในเวลากลางคืน ต้องปิดประตูหน้าต่างลงกลอนให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ ข้อ 3 ฝึกเป็นคนช่างสังเกต เช่น สังเกตว่ามีคนแปลกหน้านะคะ มาด้อมๆมองๆแถวบ้านเรานะคะ หรือมีท่าทางผิดปกติ เด็กๆนะคะ ก็ต้องแจ้งให้ผู้ใหญ่ในบ้านทราบโดยทันทีค่ะหัวข้อถัดมานะคะ อันตรายจากอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุนะคะ สามารถพบได้บ่อยนะคะในบ้าน เช่นการตกบันได การหกล้ม หรือมีดบาดมือเป็นต้นนะคะ การป้องกันอันตรายนะคะจากอุบัติเหตุภายในบ้านนะคะ เด็กๆก็สามารถปฏิบัติได้ดังนี้เลยนะคะ ข้อ 1 จัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ให้ถูกที่ ไม่วางทิ้งเกะกะ และไม่วางสิ่งของตามขั้นบันได เพื่อป้องกันการสะดุดหรือหกล้มนะคะ ข้อ 2 เช็ดถูทำความสะอาดบ้านอย่างระมัดระวัง เช่น ไม่ใช้ผ้าเปียกถูพื้น ยกแจกันดอกไม้บนโต๊ะ ตอนปัดกวาดโต๊ะ 3 ไม่เล่นโลดโผนภายในบ้าน เช่น ไม่ปีนป่ายราวบันไดนะคะ หรือไถลตัวลงจากราวบันได เพราะว่าอาจทำให้นักเรียนเกิดอุบัติเหตุตามมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาหักหรือว่าหัวแตก ฉะนั้นอันตรายมากๆเลยนะคะ ข้อ 4 ทำกิจกรรมต่างๆด้วยความระมัดระวัง เช่น เมื่อใช้บันไดหยิบของในที่สูง ต้องวางบันไดให้มั่นคงนะคะ เมื่อยกของร้อนก็ต้องยกด้วยความระมัดระวัง ส่วนข้อ 5 นะคะ ของเล่นทุกชิ้นนะคะ เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเข้าที่ รวมทั้งต้องจัดเก็บโต๊ะเก้าอี้เข้าที่ให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุด้วยนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการป้องกันอันตรายแล้วก็อันตรายในบ้าน กันไปแล้วนะคะ การป้องกันอันตรายในบ้านนะคะ อาจเกิดขึ้นในบ้านของเราได้ตลอดเวลาเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวเนี่ยต้องช่วยเหลือกันนะคะ เพื่อทำให้บ้านของเราเนี่ยปลอดภัยจากอันตรายต่างๆได้ค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแอจะให้เด็กๆนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ ที่หน้า 63 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันนะคะ เปิดหรือยังเอ่ย เปิดกันแล้วนะคะ หน้า 63 นะคะ ตรงจุดประกายความคิดนะคะ คุณครูผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า การใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้าน อาจเกิดอันตรายอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆตอบลงไปนะคะ บนเส้นบรรทัดนี้เลยเนาะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดเช่นเดียวกันนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ อ่านสถานการณ์แล้วตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวคุณแอดอาจจะลองให้เด็กๆทำด้วยตนเองก่อน เดี๋ยวคุณแอดจะมา เฉลยตัวอย่างนะคะ ตอนท้าย
พวกเรา จันทศิริ รอรวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงเทิดทูนองค์ราชันยังยืนหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐ เลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำ ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรัก ด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา พวกเรา จันทศิริ รอรวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงเทิดทูนองค์ราชันยังยืนหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำ ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรามาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรามาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเราจันทศิริ ล่อรวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงเทิดทูนองค์ราชันยังยืนหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำ ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรัก
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณแนทนะคะ จะมาลองยกตัวอย่างคำตอบให้เด็กๆดูกันนะคะ คุณแนทอ่านโจทย์อีกรอบหนึ่งนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้าน อาจเกิดอันตรายอะไรบ้าง เรามาดูคำตอบของคุณแนทกันนะคะ คุณแนทยกตัวอย่างคำตอบมาบอกว่า อันตรายจากไฟฟ้าหรืออันตรายจากอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนตามคุณแนทได้เลยนะคะ เขียนลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ ข้อ1ใหญ่ข้างล่างต่อนะคะ คุณแนทอ่านโจทย์อีกรอบหนึ่ง ข้อ1 นักเรียนอ่านสถานการณ์แล้วตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 1.1 เขาบอกว่า กุมภาเติมน้ำร้อนใส่แก้วจนล้น การปฏิบัติตนของกุมภาจะทำให้เกิดผลอย่างไร คุณนายอ่านโจทย์อีกรอบหนึ่งนะคะ กุมภาเติมน้ำร้อนใส่แก้วจนล้น การปฏิบัติตนของกุมภาจะทำให้เกิดผลอย่างไร เดี๋ยวเรามาเลือกคำตอบกันนะคะ วงกลมแรกบอกว่า ทำให้ถูกน้ำร้อนลวก วงกลมที่2บอกว่าทำให้ได้น้ำร้อนปริมาณมาก ข้อนี้ตอบข้อไหนคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณแนทจะเฉลยเลยนะคะ การปฏิบัติตนของกุมภานะคะ ก็จะส่งผล ให้ เกิด น้ำร้อนลวกค่ะ ติ๊กถูกลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้า 64 ต่อเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 64 นะคะ ก็จะต่อกันกับแบบฝึกหัดหน้า 63 เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวคุณแนทจะมาอ่านโจทย์ เดี๋ยวให้นักเรียนทำไปพร้อมๆกันกับคุณแนทเลยเนาะ ข้อ 1.2 มีนาวิ่งเล่นในสนามที่มีหญ้าขึ้นสูง คุณแนทอ่านโจทย์อีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อ 1.2 มีนาวิ่งเล่นในสนามที่มีหญ้าขึ้นสูง การปฏิบัติตนของมีนาจะทำให้เกิดผลอย่างไร เด็กๆคิดว่าการที่มีนาคะเข้าไปวิ่งเล่นในสนามที่มีหญ้าขึ้นสูง เด็กๆคิดว่าจะทำให้เกิดผลอย่างไรคะ เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ วงกลมแรกเขาบอกว่าทำให้ถูกแมลงสัตว์กัดต่อย วงกลมที่2บอกว่าทำให้เล่นกันอย่างสนุกสนาน ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ข้อนี้ตอบวงกลมที่1นะคะ การที่มีนานะคะเข้าไปวิ่งเล่นในที่ที่มีหญ้ารกนะคะ ก็จะทำให้ สามารถถูกแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะคะ ต่อไปข้อ 1.3 เมษาถอดปลั๊กพัดลมขนาดมือเปียก คุณแม่อ่านโจทย์อีกรอบหนึ่งนะคะ เมษาถอดปลั๊กพัดลมขนาดมือเปียก การปฏิบัติตนของเมษาจะทำให้เกิดผลอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำตอบพร้อมกัน วงกลมแรกนะคะบอกว่าทำให้เกิดไฟฟ้าดูด วงกลมที่2ทำให้ประหยัดไฟฟ้าในบ้าน เด็กๆคิดว่าข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ข้อนี้นะคะ จะตอบวงกลมที่1ค่ะ เพราะว่าการที่เมษานะคะถอดปลั๊กพัดลมขนาดมือเปียกเนี่ย ก็อาจทำให้เกิดไฟฟ้าดูดได้ค่ะ ข้อต่อมา ข้อ 1.4 นะคะ สิงหาไม่ยอมปิดหน้าต่างในเวลากลางคืน การปฏิบัติตนของสิงหาจะทำให้เกิดผลอย่างไร คุณอาอ่านโจทย์อีกรอบหนึ่งนะคะ สิงหาไม่ยอมปิดหน้าต่างในเวลากลางคืน การปฏิบัติตนของสิงหาจะทำให้เกิดผลอย่างไร เด็กๆลองตอบคุณนะสิคะว่าข้อนี้นะคะจะตอบวงกลมที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วงกลมแรกบอกว่าทำให้อากาศถ่ายเทสะดวก วงกลมที่2บอกว่าทำให้เกิดอันตรายจากขโมยหรือโจร ข้อนี้ตอบข้อไหนคะเด็กๆ ข้อนี้นะคะตอบวงกลมที่2นั่นเองค่ะ เพราะว่าการที่สิงหานะคะไม่ยอมปิดหน้าต่างในเวลากลางคืนเนี่ยอาจทำให้เกิดอันตรายจากขโมยหรือโจรได้นะคะ โจรก็สามารถปีนขึ้นมาบนหน้าต่างห้องนอนของสิงหาได้นะคะ แล้วอาจทำอันตรายกับสิงหาได้ ข้อต่อมาค่ะ ข้อ 1.5 นะคะ กัญญาจุดเทียนไว้ในบ้าน การปฏิบัติตนของกัญญาจะทำให้เกิดผลอย่างไร คุณนายอ่านโจทย์อีกรอบหนึ่งนะคะ กัญญาจุดเทียนไว้ในบ้าน การปฏิบัติตนของกัญญาจะทำให้เกิดผลอย่างไร วงกลมแรกบอกว่าทำให้บ้านมีแสงสว่าง ส่วนวงกลมที่2นะคะ บอกว่าทำให้เกิดไฟไหม้ เด็กๆข้อนี้ตอบข้อไหนคะ เรามาดูคำตอบคุณแนทสิ คุณแนทตอบว่าทำให้เกิดไฟไหม้นะคะ การที่กัญญานะคะ จุดเทียนไว้ในบ้าน แล้วก็ไม่ดับเทียนเนี่ย อาจทำให้เกิดอันตรายได้ นั่นก็คือทำให้เกิดไฟไหม้บ้านนะคะ อันนี้อันตรายมากๆเลยนะคะ สำหรับการบ้านเรานะคะ ก็จะมี2หน้า ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองสามารถถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งการบ้านเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของคุณแนทได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูแนทก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนเนาะแล้วก็พบกันใหม่กับครูแนทในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เด็กๆนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะ เมื่อไหร่นะคะที่สถานการณ์นะคะเกิด เมื่อไหร่นะคะที่สถานการณ์ปกตินะคะ แล้วเราก็จะกลับมาพบกันในชั้นเรียนนะคะ ด้วยความห่วงใยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับครูแนทในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ